จบแล้ว
ผิดหมด
เรียงให้ถูก วางให้ตรง Eurofood
เอ้ย เฮ้ย ถูกสอง
จริงเหรอ
เออ
ถูกสอง
กีตาร์ผิดหมดครับ แป้งครับเอ้ย อุ้ยตรงนี้ถูกหมดก่อนเลยครับ ผิดหมด
It was at this moment that he knew.
อายแชโดว์ โอเค ถูกหมด ถูกสองครับ ผิดหมด ทาน่า
จบแล้ว
ถูกหมดครับ พอยัง ถูกสอง ถูกหมด บ๊ายบายครับ